นี่นะครับสภาพของ หนูหลังจากเบ่งอึไปแล้ว ตอนนี้หน้าแดงมากเรากำลังรอสัญญาณว่า จะมีก๊อกที่4ที่5อีกหรือไม่ ไปดูสีหน้าหน้าตาของเธอเลยครับ ตอนนี้หน้าแดงอุณหภูมิการตดเริ่มลดลงมา ขอทราบว่า ถ้าว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครั้งต่อไปอีกไหมครับ มองหน้าเลย นี่นะฮะสภาพ หลังจากอึแล้วเริ่มหมดแรงเนื่องจากใช้พลังงานไปเยอะ 2,375 แคลอรี่ ตดนัดนี้อาจจะผอมอีก2มื้อ ดูจากสีหน้าท่าทางนะฮะ แววตาแววตา อายครับปิดหน้า